สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่นะคะเพื่อนพี่ใบมีกล่อง มาอวดนะคะ มีข้างในมาอวดนะคะ ทุกเช้าวันจันทร์จะมีกล่องนี้มานะคะเพื่อนๆนี่นะ ในกล่องนี้มีอะไรเอ่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูนะคะนี่นะคะ Nourish นะคะ What is inside the material นะคะ นี่นะเพื่อนๆเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูนะคะว่ามีอะไรเอ่ยนะคะ แน่น นี่เนาะ พี่น้องจะมาทุกเช้าวันจันทร์นะคะเพื่อนแล้วแต่เวลานะคะเพื่อนแล้วแต่จะ มาเช้ามาเร็วนะคะแต่มานะคะเออ โอ้พี่ไปเปิดมือเดียวนะคะ เปิดยังได้หรอทีนี้ โอ้นี่ นี่นะคะเพื่อน นี่นะคะ เป็นกล่องแช่เย็นนะคะเพื่อนนี่นะจะห่อมาอย่างดีเลยนะคะเพราะของในสำคัญ ของข้างในสำคัญนะคะเป็นอันอันอัน ของเย็นนะคะเพื่อนนี่นะคะเป็นอาหารนะคะของคุณสามีนะคะ จะได้อาหารวันละห้ากล่องนะคะเพื่อนเนาะ นี่เนาะวันละห้ากล่องนะคะ ได้ทุกเช้าวันจันทร์นะคะเพื่อนเนาะ ห้ามื้อห้ามื้อนะคะเฉพาะมื้อเย็นนะคะเพื่อนเนาะแกอยากกินแกมีสิทธิ์ได้ตรงนี้ก็ ให้แกกินนะคะเพื่อนเนาะนี่มันเป็นอาหารฝรั่งนะคะ นี่เนาะ เราจะได้อย่างนี้ ทุก เช้าวันจันทร์นะคะเพื่อนเนาะนี่ อาหารฝรั่งนะคะพี่น้อง ก็ วันละหนึ่งมื้อนะคะเฉพาะมื้อเย็นนะคะนี่ อะไรนี่กุ้งเผา chicken กุ้งเผา chicken นะคะ เค keto satay pork Chili con carne Beef stew Brekkie bowl นะคะเพื่อนนี่นะคะเป็นอาหารเฉพาะมื้อเย็นนะคะของคุณสามีนะคะ นี่นะเพื่อนก็มาเล่าให้ฟังนะคะว่าสามีได้อาหารนี้ได้มาอย่างไรนะคะนี่อันนี้จ่ายโดย รัฐบาลจ่ายนะคะเพื่อนเนาะเออ เราก็จ่ายเงินด้วยนะคะเราจ่ายด้วยแต่ว่าเราจ่ายน้อยนะคะ แต่ละไม่ใช่ว่าเราไม่ได้จ่ายเลยนะคะคือแกแกอยากกินอาหารที่เน้นทาง ออกฝรั่งฝรั่งฝรั่งจ๋านะคะเพื่อนเนาะเออ พี่ใบก็ทำกับข้าวได้หลายอย่างเนาะช่วงหลังนี่อ่านค่อนข้างเหนื่อยเนาะก็แกก็ ตัด ตัดช่วงมื้อเย็นออกเนาะเราก็จะทำกินเฉพาะของเราแกทำ อ่าแกก็จะกินของแกนะคะเฉพาะมื้อเย็นพี่ใบจะทำแต่อาหารเช้าให้แกนะคะเพื่อนเนาะ บางครั้งเราก็ทำมื้อเที่ยงให้แกด้วยนะคะแต่ว่า ไม่เน้นมื้อเย็นนะคะ อ่า ส่วนเสาร์อาทิตย์บางครั้งก็ออกไปกินอาหารนอกบ้านเอานะคะเพื่อนเนาะ เพื่ออ่า มาให้เมียเหนื่อยนะคะเพราะว่าพี่ใบก็ไม่สบายเหมือนกันเนาะเพื่อนเนาะเออก็เป็นอะไรที่ดีๆที่ดูแลกันไปนะคะในการ ดูแลสุขภาพนะคะเพื่อนเนาะอีกอย่างเราก็ไม่ได้เสียเงินเยอะนะคะเราเสียเงินน้อยแต่ว่ารัฐบาลจ่าย อีตัวนี้นะคะแล้วส่งฟรีนะคะเพื่อนส่ง ส่งเช้าวันจันทร์นะคะแล้วเราก็เอาเข้าช่องฟิตไว้นะคะเพื่อนของมาเป็นของแช่แข็งนะเรามาอุ่นกินนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจเลยนะคะก็เป็นอะไรดีๆที่อยากจะมาแชร์ให้ฟังนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องไปก็ละเด้อนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ